สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thejokez playgame และอยู่กับคุกกี้รันบุกหอคอยกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนบอสโหมด raid boss อีกแล้วเนาะเป็นค้างคาวเบอร์รี่นะครับอ่า ถ้าแนะนำเป็นธาตุมืดและธาตุดินนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกติกาซีซั่นเนาะจาก โซ่ที่ต้องอยู่ใกล้กันรอบนี้เป็นโซ่ที่ต้องห่างกันนะครับ อ่ะเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าบอสมี pattern อะไรบ้างเนาะนะครับ วิธีการหลบหลีกอะไรยังไง ผมลงระดับสี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตัวที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นกวาแบกีเช่นเคยนะครับ อ่ะก็เป็นตัวแปะธาตุดินนะครับ กวาแบกีเนาะ อันนี้ผมเล่นหลังปรับเลสตัวนี้มาแล้วนะครับ อ่า หลังจากปรับบอสค้างคาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ครับ วางป้อมไปเลย pattern แรกเขาจะพ่นหมากฝรั่งมาเนาะ แล้วก็จะกิ้งนะครับ อ่ะ กิ้งนะครับ กิ้งเสร็จปุ๊บ เขาก็จะทำ pattern เดิมครับ เราก็ตีไปนะครับ อ่ะทีนี้ถ้าเขากิ้งยาวเนี่ยมันจะมีหินงอกหินย้อยลงมานะครับ แล้วก็หลบเนาะ อ่ะเขาสตาร์ทแล้วก็มาตีครับ ก็ไม่ได้ยากแต่ว่าที่คนที่เขาต้องปรับเนี่ย เพราะว่ามันนานเนาะช่วงสุดท้ายนะครับ อ่ะ ภาพหน้าจอขยายแบบนี้แสดงว่า พื้นข้างๆกำลังจะแตกครับ แล้วก็ เขาเนี่ยจะบินขึ้นฟ้านะครับ นี่ครับ ปึ๊บ อันนี้เนื่องจาก damage มันค่อนข้างรุนแรงนะครับ อาจจะให้มีบางตอนของบอสเนี่ยมันหายไปเนาะ อันนี้เราก็ต้องพยายามตีลูกค้างคาวให้หมดนะครับ บอสก็จะออกมาพ่นแบบสุ่มเนาะว่าทางไหนอะไรยังไงนะครับ เราก็ตีลูกค้างคาวให้หมดครับ นี่ครับตีไปเลยครับ อ่ะพอตีหมดนะครับ เดี๋ยวบอสก็จะลงมาเนาะ ก็เป็นอันจบพิธีนะครับ อ่ะประมาณนี้คร่าวๆ pattern การโจมตีของบอสค้างคาวเบอร์รี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ